สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นสองสูตรเทียบชนหลักหน่วยบนนะครับซึ่งเป็นสองสูตรใหม่นะครับที่จะเอามาฝากกันให้พิจารณาดูนะครับในงวดนี้ สถิติของทั้งสองสูตรยังไม่ผิดนะครับเข้ามาก็สิบสองงวดติดนะครับเห็นว่าสถิติ น่าสนใจนะครับงวดนี้ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนแล้วกันนะครับจากงวดที่ออกสี่หนึ่งหนึ่งนะครับเข้ามาสองสูตรทั้งสองสูตรนะครับ งวดแรกนี้จะชนกันที่สามตัวนะครับแปดหนึ่งเจ็ดนะครับผลรางวัลที่ออกสี่หนึ่งหนึ่งนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหนึ่ง โทษ เลขหนึ่งนะครับ หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาชนกันเจ็ดศูนย์หกนะครับออกสี่หนึ่งเจ็ดนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ด ชนกันสามสองห้านะครับออกหกห้าสอง หลักหน่วยนะครับเลขสอง ชนกันที่เลขสามกับเลขสองนะครับออกแปดเจ็ดสอง ชนกันที่แปดหนึ่งเจ็ดนะครับออกเก้าศูนย์เจ็ด ตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ด ชนกันที่เลขหกกับเลขสองนะครับออกเก้าศูนย์หก เลขหกนะครับเข้ามา ชนกันที่เลขศูนย์กับเลขเก้านะครับออกศูนย์หนึ่งเก้า เลขเก้าเข้ามา ชนกันที่เลขสี่กับเลขสามนะครับออกเก้าศูนย์สาม ตัวที่เข้ามาคือเลขสาม ชนกันสี่ตัวนะครับศูนย์สามหกสองนะครับออกสองเจ็ดสอง ตัวที่เข้ามาคือเลขสอง ชนกันสองห้าหนึ่งนะครับสามตัว กับผลรางวัลที่ออกแปดเจ็ดสอง ชนกันที่เลขหกกับเลขห้านะครับออกหกศูนย์ห้า ของงวดที่ผ่านมานะครับ สองสูตรนี้ชนกันอยู่ที่ศูนย์เก้าสองนะครับกับผลรางวัลที่ออกห้าสามศูนย์ เลขศูนย์นะครับเข้ามา สถิติสิบสองงวดติดนะครับทั้งสองสูตรยังไม่ผิดตัวชนก็จะไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรไปคร่าวๆนะครับ งวดแรกนะครับสามบวกสามเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้า ได้เลขห้าตัวแรกเพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับห้า หก เจ็ด แปดนะครับเพิ่มมาสี่ตัว แล้วก็ตัวสุดท้ายนี้ให้บวกสามนะครับแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดนะครับทั้งหมดห้าตัว กับผลรางวัลที่ออกนะครับสี่ หนึ่ง หนึ่งนะครับเลขหนึ่งเข้ามา งวดต่อมาสี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์นะครับออกสี่ หนึ่ง เจ็ด สอง สาม สี่ ห้า แปดนะครับออกหก ห้า สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ดนะครับออกแปด เจ็ด สอง ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งนะครับออกเก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หกนะครับออกเก้า ศูนย์ หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่นะครับ ออกศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง สาม สี่ ห้า แปดนะครับออกเก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หกนะครับออกสอง เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้าออกแปด เจ็ด สอง สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์นะครับออกหก ศูนย์ ห้า ของงวดที่ผ่านมาสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า ได้เลขเก้านะครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้านะครับตัวนี้บวกสามนะครับ ตัวสุดท้ายบวกสามนะครับตัวแรกบวกทีละหนึ่งนะครับ สองบวกสามได้ห้ากับผลรางวัลที่ออกห้า สาม ศูนย์นะครับตัวที่เข้ามาคือ เลขศูนย์ อันนี้เป็นสถิติของสูตรนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ ของงวดนี้ สามบวกสามเป็นหก หกบวกศูนย์ หกบวกหกเป็นสิบสองนะครับได้เลขสอง ตัวแรกเพิ่มไปทีละหนึ่งนะครับก็จะเป็นสาม สี่ ห้า ตัวนี้บวกสามนะครับก็จะได้เลขแปด สอง สาม สี่ ห้า แปดนะครับ สามสิบเอ็ด กค หกหก ตัวไหนจะมานะครับจะมีมาหรือไม่นะครับ ในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับเป็นสูตรหลักหน่วยบน ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับสองครั้ง แล้วก็หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยเลขท้ายโทษทีหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับแล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สอง เรามาดูสูตรที่สองนะครับสถิติจากงวดเดียวกันนะครับ คร่าวๆนะครับ งวดแรกห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกเก้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสามเป็นสิบแปดนะครับได้เลขแปด ได้เลขแปดเพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้ห้าตัวเหมือนกันนะครับแปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์กับผลรางวัลที่ออกสี่ สี่ หนึ่งนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้านะครับออกสี่ หนึ่ง เจ็ด สาม หก เก้า สอง ห้านะครับออกหก ห้า สอง เลขสองนะครับ สาม หก เก้า สอง ห้าออกแปด เจ็ด สอง แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์นะครับออกเก้า ศูนย์ เจ็ด เลขเจ็ด หก เก้า สอง ห้า แปดนะครับออกเก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สาม หก เก้า สองนะครับออกศูนย์ หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หกนะครับออกเก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม หก เก้า สองนะครับออกสอง เจ็ด สอง สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่นะครับออกแปด เจ็ด สอง หก เก้า สอง ห้า แปดนะครับออกหก ศูนย์ ห้า ของงวดที่ผ่านมานะครับ หกบวกศูนย์บวกหนึ่งนะครับเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบ ได้เลขศูนย์เพิ่มไปทีละสามแต้มศูนย์ สาม หก เก้า สองนะครับกับผลรางวัลที่ออกห้า สาม ศูนย์ เลขศูนย์นะครับเข้ามา เรามาดูของงวดนี้นะครับ ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้านะครับได้เลขห้า เพิ่มไปทีละสามแต้มก็จะเป็นแปดนะครับ หนึ่ง สี่ เจ็ด ทั้งหมดห้าตัวนะครับ สามสิบเอ็ดกค หกหก หลักหน่วยบนนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับตำแหน่งของสูตรนะครับ ก็จะเป็นหลักร้อยบนบวกหลักสิบบน แล้วก็หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับแล้วก็บวกด้วยสามคงที่ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่างสองสูตร ตัวที่ชนนะครับ เลขห้า เลขแปด เลขหนึ่งไม่มีมีเลขสี่นะครับเลขเจ็ดไม่มีนะครับชนกันสี่ ห้า แปดนะครับ จะไปต่อหรือไม่นะครับงวดที่สิบสามนะครับสถิติเข้ามาสิบสองงวดติด ทั้งสองสูตรไม่ผิดตัวชนก็ไม่ผิดนะครับงวดนี้อนาคตนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ ชนกันที่ สี่ ห้า แปดนะครับเรียงจากน้อยไปหามาก สี่ ห้า แปด สามสิบเอ็ดกค หก หกนะครับรอลุ้นนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับการตัดสินใจขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับว่าชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับแต่ดูแล้วคิดว่าไม่ใช่ไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ